สวัสดีครับผมบ่าวบึงกาฬนอนนาครับผม ในที่สุดฝนก็มาครับผม และหลังคาก็รั่ว ฝนเพิ่งตกครับผมเนี่ยเช้า มาแล้วผม ดูครับผมน้ำรั่ว เอ๊ะ สภาพครับผม ทั้งบ้านเลย เอาแล้วครับผม จะอยู่ได้เปล่าเนี่ย น้ำมาแล้วผมเลย โอ้ย แย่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  เช้าครับผมเนี่ยฝนมาน้ำก็มา รั่ว งานเข้าเลย ดูครับผมสภาพ หลังคารั่ว และ ไม่มีใครช่วยเหลือแล้วครับผม เต็มพื้นเลย ส่วนในบ้านนะผม นี่ หลังคารั่วจากพายุเห็บเมื่อวันที่28ครับผม ในบ้านนี้คือดูไม่ได้เลยครับผมเพราะว่ามันมีฝ้าครับผมมันติดฝ้า
มันมีก็ค่อยหัวไปแล้ว
แต่ว่าข้างในครับผมเนี่ย ทางนี้ไม่ได้ติดฝ้ามองเห็นครับผมเนี่ย นี่คือรั่วครับผมหลังคารั่วฝนมาครับผม โอ้ย เราก็จะเอากระมังมารองครับผมนี่เนี่ย นี่ครับผม นี่ ไอ้ติดไม่ติดฝ้าเนี่ยพอมองเห็นถ้าไอ้ที่ติดฝ้ามองไม่เห็นครับผม เอากระมังมาดูกระมังมาแล้วครับผม <laughs> เอากระมังมาเอาลอง นี่ครับผม กระมังรองครับผม ถ้าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนไม่ทันแล้วผมเพราะว่ามันเยอะ ทั้งหมู่บ้านนะผมนี่ อันนี้รูใหญ่เลยครับผมเนี่ย ไฟก็จะดับเนี่ยฝนตกแป๊บเดียวไฟจะดับครับผม กระมังใหญ่ๆครับผม ไปดูหลังบ้านนะผม นี่ ต้องลองครับผมกลัวเครื่องใช้ไฟฟ้าครับผม ถ้าจะเปลี่ยนก็ มันติดที่ตังไม่มีครับผม มันเยอะครับผมนี่ ร่วงลงมาเนี่ยขยับไม่อีกก็
เดี๋ยวไม่ต้อง
ขยับไม่อีก
เดี๋ยวก็ไปวันอย่างของมัน
นั่นแหละ เปียกหมดแล้วครับนี่
เย็นแล้วก็เที่ยว
ถอดปลั๊กตู้เย็นออกไป ถอดปลั๊กตู้เย็นออก ว่ามันอยู่กับปลั๊กไฟ ถอดออกเลย นี่ครับผม มันรั่วครับผม ต้องเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดครับผมเพราะว่ามัน มีรอยบุบรอยอะไรเยอะแยะครับผม ต้องรื้อใหม่หมดครับผมเสียตังค์อีก ตังค์ก็ยิ่งไม่ค่อยมีครับผมเนี่ยต้องเอานี่รองไปก่อน ขนาดยังไม่เริ่มฤดูฝนนะผมเนี่ย เข้าเดือนเมษา กระมังมาแล้วครับผม โอ้ หาที่รองครับผมฝนเริ่มชักจะไม่หยุดแล้ว กระมังอีกเอามาไว้วางไว้อีก นี่ ตรงนี้ก็เริ่มทรุดแล้วครับผม ว่าน้ำมาก็เริ่มทรุดแล้ว ฝ้าเริ่มทรุดแล้วครับผม โอ้ ฝนมาแล้วเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นแล้วผม โอ้ นู่น น้ำท่วมแล้วครับผมตกแป๊บเดียว โอ้ย ดูครับผมข้างหลัง น้ำท่วมแล้ว โน่นครับผม อันนี้นอกบ้านนะผมเนี่ยนอกบ้าน โอ้ ฟ้าร้องด้วยครับผม ถอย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  ดูบ้านอีกหลังหนึ่งอยู่ไม่ได้แล้วผมหลุด <laughs> ตกแป๊บเดียวครับผมน้ำท่วมแล้ว เต็มเลยน้ำครับผม โอ้ย เดือดร้อนเลยครับผม หลังคารั่วนี่อยู่ไม่ได้ครับผมถ้าไม่มีหลังคาเนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยพังหมดเลยครับผมเนี่ย พอลูกเห็บมาหลังคาทะลุก็ฝนมาครับผมทีเนี้ยวันต่อมา2 วันต่อมา ทดสอบเลยว่าหลังคาเราจะรั่วไหมรั่วครับผมเพราะว่ามันเป็นรูเนาะ นี่ครับผมดูได้เลย โอ้โหหยดจริงๆเลย ในตัวบ้านนะผมในตัวบ้านก็คือช่องนี้ครับผม หยดครับผม เนี่ย ผิดตรงนี้ครับผมนี่ น้ำหยดครับผมเนี่ยเข้าบ้านแล้วนะ แก้ไขอันนี้ก็ปลั๊กไฟครับผม นี่ก็รั่วครับผมในปลั๊กไฟต้องหา มันได้ถอดปลั๊กไฟออกแล้วผม โอ้โหส่วนน้ำในรถครับผม เนาะ อันนี้อย่างใหญ่เลยครับผมเนี่ย อันนี้เข้าบ้านแน่นอนครับผมเนี่ย โอ้ยเดือดร้อนครับผม ฝนฟ้า เดี๋ยวเอานี่มาครับผมเนี่ย เดี๋ยวเอาสอดเข้าไปแล้วก็ปิดไว้ครับผม วางไว้ก่อน ตกแป๊บเดียวครับผมเนี่ยหยุดแล้วไม่ถึง10 นาที เละครับผม ที่นอน โอ้สภาพครับผม เนี่ยน้ำเต็มเลยครับผมแป๊บเดียว นึกว่าจะอากาศจะเปิด เช็คดูว่าฝนไม่มีครับผมแต่ว่าฝนมีเหมือนเดิมครับผม ถ้าตกทั้งวันนี่แย่เลยครับผม ขนาดนี้ตกแป๊บเดียว ไป เอา โชคดีไปครับผมฝนที่หยุดแล้วถ้าไม่หยุดเนี่ยก็ยาวเลย น้ำท่วมบ้าน กระมังก็ออกใหม่ครับผมนี่ออกใหม่เพื่อรองรับน้ำครับผม
อันนี้ลูกใหญ่
ดีครับผมที่ฝนหยุดแล้ว ถังกระมังครับผม นี่
อันนี้ใบใหม่นี่ใบ
ดู จะไม่ให้รั่วได้ไงครับผมรูเบลเลอร์เบลล่าเลยนี่ มองเห็นฟ้าเลย
ดูดาวเลย
มองดูดาวนอนดูดาวเลย
ลง
อ่ะฝนหยุดตกก็ทำกับข้าวกินกันครับผม สู้ๆกันไปครับผมนี่ ผัดบวบครับผม ถ้ามาอีกรอบหนึ่งคือเสียหายครับผมต้องขนเครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะเก็บเข้าที่แล้วก็ถอดปลั๊กออกอันตรายครับผมน้ำกับไฟนี่มันไม่ถูกกัน ดูครับผมเปียกหมดเลย อันนี้คือรั่วนะผมนะ อย่างหนักเลย ถ้าฝ้าทะลุก็ต้องได้เปลี่ยนฝ้าอีกครับผม ยิงตังก็ไม่ค่อยจะมีครับผม นี่ครับผมถ้าน้ำมันรั่วตรงนี้ผมเห็นอยู่ข้างนอกเพราะว่ามองไม่เห็นเนาะติดฝ้าอยู่เพราะเลยมองไม่เห็นเพราะจุดไหนจุดไหนรั่วนี่ยังไม่รู้ครับผม
ต้องดูหลังคา
ฟ้าร้องครับผม สำรวจความเสียหายครับผม น้ำเต็มเลย ถ้าตกหนักๆนี่ในบ้านเนี่ยฟ้าร่วงแน่นอนครับผมเพราะมันเป็นยิปซัม ถ้าเป็นข้างบ้านนะครับผม ทะลุหลังคาหมดครับผมเนี่ย <laughs> แล้วก็รูกระสุนครับผมเลย ลูกจากผลจากลูกเห็บครับผมลูกเห็บล้วนๆเนี่ยอยู่ไม่ได้แล้วครับผมเนี่ยเปียกหมดแล้วเนี่ย ดูครับผม ดูรอย ลูกเขาปั้นนะผมเนี่ยอันนี้ลูกใหญ่ครับผมเนี่ย นี่ ดูครับผมไข่ไก่นี่ยังเล็กอยู่เบอร์0แล้วมั้งครับถ้าเป็นไข่ไก่เบอร์0นะผม นอนไม่ได้หรอกครับผมรุ่นเนี้ย นี่ครับผม โอ้ ดูฝั่งนี้ครับผมทะลุหมดอันนี้คือแรงจัด เปียกหมดแล้วผมมุงไม้ เอาโอเคครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม อันนี้จังหวัดบึงกาฬนะผมลงที่บึงกาฬ หมู่2บ้านคำบอนตำบลน้ำจันทร์อำเภอเซกาครับผมอยู่แถวเซกา ภูวัวภูทอกครับผม โอเคครับผมฝากขอบคุณ FC ทุกท่านครับผมที่ให้กำลังใจกันเข้ามาครับผม